เพิ่นเฮ็ดได้ปะครับ นี่คือครั้งที่สามครับลงดินของ นกฝึกผมครับ เสร็จแล้วครับ สองกุกเสียงน้อยครับลงครับเสร็จแล้วครับ เอา ทุ่นขาด เสร็จแล้ว นะครับไปน้ำเอาครับไปไกลครับ เอาได้แล้วครับพี่น้อง แต่กลัวผมหายด้วยครับ นี่ครับ สามหลักครับสามแต้มครับ นี่ครับสองกุกเสียงน้อยครับคาลมครับ ตัวนี้นกเมียดมาน้ำแต่ปีไก่นะครับนี่ บ่ได้ครับ มือนี้แป๊บเดียวลงครับนกดินครับ เอาลูก เร็ว ตะกัวผมหายเลยหลุดมาตะกัวดีครับพี่น้อง น้ำเอาพูนเป็นกิโลครับแลนตามนกครับเมื่อย โอ้เมื่อย เมื่อยหลายเมื่อยหลายแลนน้ำนกนี่ครับ เสร็จแล้วครับ สองกุกเสียงน้อยครับคารมครับ นกตัวนี้นกพะเนียดมาน้ำแต่ปีกายนะครับตั้งแต่ผมต่อนกตั้งแต่ช่องเก่าครับพ่อน้องตาลนกเขาชาแนลครับ เพิ่นบ่อยเข่าครับเข่าแต่บ่เหยียบครับ ไม่เอานกดินมาลงครับ เสร็จเลยครับ นะครับ ฝากติดตามวลีเทพครับ นกฝึกผมครับ นับสามแล้วครับเฉลยตัวที่สามครับผม ฝากติดตามครับสวัสดีครับ